เริ่มเข้าสู่เดือนใหม่กันอีกแล้ว สำหรับเดือนพฤศจิกายนนี้ก็มีเกมสนุกทั้งฟอร์มใหญ่ฟอร์มเล็กที่มากด้วยระบบเกมน่าเล่น และก็มีภาพกราฟิกอันดูสวยงามมาทำการแนะนำกันถึง สิบ เกมด้วยกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะมีเกมไหนที่คุณโดนใจกันบ้าง เรามาเริ่มกับเกมอันดับที่ สิบ กันก่อนเลยค่ะ อันดับที่ สิบ Kingdom Hearts Melody of Memory อีกหนึ่งซีรีส์เกมในตำนานที่ทำเกมภาคต่อออกมาได้หลากหลายภาค มาคราวนี้ก็ได้ส่งเกมแนวแอคชั่นผสมแนว rhythm กับการกดจังหวะเพลงเพื่อเอาชนะเหล่าศัตรู โดยเกมนี้ได้มีการเล่าเรื่องราวถึงโลกแห่งความทรงจำและเหล่าตัวละครที่หลุดมายังห้วงมิติที่กำลังเสียหาย พร้อมออกเดินทางสำรวจและทำการรวบรวมเหล่า rhythm ในแต่ละโลกเพื่อย้อนดูความทรงจำของแต่ละอย่างได้นั่นเองค่ะเกมนี้ก็มีเหล่าตัวละครเด่นจากเกม Kingdom Hearts มาร่วมแจม เราสามารถปลดล็อกมาใช้งานกันได้ ซึ่งแต่ละตัวละครก็จะมีค่าสถานะที่ส่งผลต่อการเล่นในแต่ละเพลง และเกมนี้ก็มีเพลงมาให้ทางเราได้เลือกเล่นกันกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ เพลง บวกกับโหมดการเล่นที่ดูน่าสนใจสำหรับคนที่ชอบเกมกดตามจังหวะ อย่างโหมด Music Select ที่เราสามารถเลือกเพลงกดตามจังหวะกันให้สนุกได้ โหมด World Tour กับการออกผจญภัยไปตามเนื้อเรื่องผ่านเสียงเพลง โหมดปะทะกับบอสที่เราจะต้องอาศัยการกดให้ถูกจังหวะเพื่อทำการต่อสู้ และโหมดออนไลน์ Versus ที่เราสามารถประชันฝีไม้ลายมือในการกดตามจังหวะเพลงแข่งขันกับเหล่าผู้เล่นคนอื่นๆแบบออนไลน์ หรือว่าจะชวนเพื่อนๆมาแข่งขันกันที่ตัวเกมนี้ก็มีการรองรับผู้เล่นสูงสุดได้ถึง แปด คนเลยค่ะสำหรับเกมนี้ก็มีกำหนดวางจำหน่ายในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนในโซนญี่ปุ่น และโซนประเทศอื่นๆก็จะมีกำหนดวางจำหน่ายในวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนในปี สองพันยี่สิบ บนเครื่องเล่น PlayStation สี่ Xbox One และก็ Nintendo Switch ค่ะ อันดับที่ เก้า Grey Sky A War of the World Story ถือว่าเป็นเกมแนวแอดเวนเจอร์ผจญภัยของอีกหนึ่งสาวแกร่งที่ต้องมาผจญในสถานที่อันรายล้อมไปด้วยเหล่าอันตรายรอบด้าน ซึ่งตัวเกมได้ทำออกมาเป็นเกมแบบ Single Player ที่จะให้ทางผู้เล่นได้มาสัมผัสและอินไปกับเรื่องราวภายในเกมได้อย่างเข้มข้นเลยค่ะ แถมเกมนี้ก็เป็นผลงานอันยอดเยี่ยมจาก เอช จี Wells ที่ได้รังสรรค์เรื่องราวของเกมผ่านตัวละครสาวน้อยที่มีชื่อว่า Harper โดยทางผู้เล่นต้องออกเดินทางไปไขความลับในสถานที่ต่างๆบนดาวอังคารที่ถูกรุกรานจากกลุ่มศัตรูผู้ไม่หวังดี เกมนี้ทางเราจะได้เผชิญหน้ากับเหล่าศัตรูทั้งมนุษย์และเครื่องจักรอันสุดอันตราย ผู้เล่นสามารถลอบเร้นเข้าไปในดงเหล่าศัตรูได้ กำจัดพวกมันด้วยการลอบสังหารจากมุมมืด เพื่อสืบหาเบาะแส และเปิดโปงความน่ากลัวบนดาวอังคารแห่งนี้ให้กระจ่างนั่นเองค่ะอีกทั้งตัวละครฮาร์เปอร์ยังมีทักษะในการ craft อาวุธ สิ่งของเครื่องใช้ต่างๆที่สามารถกำจัดเหล่าศัตรูได้หลากหลายแบบ และก็ยังสามารถทำการอัปเกรดเลเวล อัปเกรดความสามารถของเธอให้พร้อมกับการผจญภัยได้อีกด้วยค่ะ ใครที่สนใจเกมนี้ก็สามารถไปหาซื้อมาเล่นกันได้บนเครื่องเล่น Xbox One และบน พี ซี จากใน Steam ตัวเกมนี้ก็มีกำหนดวางจำหน่ายในวันที่ ห้า พฤศจิกายนในปี สองพันยี่สิบ นี้ค่ะ อันดับที่ แปด Need for Speed Hot Pursuit Remaster มาต่อกันด้วยเกมแนว Racing อีกหนึ่งเกม ที่ทางผู้พัฒนาได้กลับไปหยิบมา remaster ให้สาวกซีรีส์เกม Need for Speed ได้มามันกันอีกครั้งสำหรับเกมในภาคนี้ก็ถือว่าเป็นภาคที่เดือดไม่แพ้ภาคอื่นๆเลยค่ะ แถมยังมาพร้อมกับการปรับปรุงระบบเกม ภาพกราฟิกและฟีเจอร์ต่างๆให้ดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้น โดยเกมนี้ทางผู้เล่นจะได้มาเป็นสิงห์นักขับพร้อมรถคันโปรดที่เราสามารถทำการปรับแต่ง modify ความแรงและประสิทธิภาพของรถให้พร้อมกับการซิ่งในทุกสนามแข่งได้ซึ่งตัวเกมก็ชูจุดเด่นในเรื่องของการซิ่งรถแข่ง พร้อมมาไล่ล่าหลบหนีเหล่าตำรวจและนักซิ่งนอกกฎหมายกันอย่างเมามัน อีกทั้งเกมนี้เรายังสามารถเลือกเล่นเป็นฝ่ายนักซิ่งท้าทายอำนาจรัฐ หรือจะมาเป็นฝ่ายตำรวจเพื่อขับไล่เหล่านักซิ่งป่วนเมืองก็สามารถทำได้ สำหรับเวอร์ชัน remaster นี้ก็ยังได้มีการอัปเดตคอนเทนต์เสริม และยังมีระบบโหมด multiplayer ที่สามารถเล่นข้ามแพลตฟอร์มกันได้อีกด้วยค่ะใครที่ชอบเกมซีรีส์นี้ก็สามารถไปติดตามกันได้ ส่วนตัวเกมก็มีกำหนดวางจำหน่ายในวันที่ หก พฤศจิกายนในปี สองพันยี่สิบ บนเครื่องเล่น PlayStation สี่ Xbox One และก็บน พี ซี สามารถไปติดตามได้ใน Steam และก็ Origin ส่วนบน Nintendo Switch จะมีกำหนดวางจำหน่ายในวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนในปี สองพันยี่สิบ นั่นเองค่ะ อันดับที่ เจ็ด DIRT ห้า นับว่าเป็นเกมแข่งรถในสไตล์ออฟโรดที่ทำออกมาหลากหลายภาค คราวนี้ก็มาพร้อมกับเกมภาคใหม่ที่จะพาผู้เล่นไปซิ่งท้าทายบนสนามแข่งตามเมืองต่างๆ ภายในเกมที่มีชื่อว่า DIRT ห้า และเกมนี้ก็เป็นเกมแนว racing จากซีรีส์ Dirt ที่จะให้ทางผู้เล่นมาสัมผัสประสบการณ์การแข่งขันรถออฟโรดในสนามแข่งภายในเมืองชื่อดังจากทั่วโลกอันมีสภาพบรรยากาศและสนามแข่งที่ดูสมจริงค่ะโดยเกมนี้ก็มีเหล่ายานพาหนะหลากหลายประเภท ตั้งแต่รถวิบาก รถแรลลี่ รถบักกี้ ไปจนถึงรถบรรทุก ที่ทางผู้เล่นสามารถเลือกไปลุยตามสนามแข่งหลากหลายรูปแบบได้ แถมเกมนี้ก็ยังมีโหมดการเล่นที่เราสามารถเลือกเล่นคนเดียว แข่งกับ เอ ไอ ก็ได้ เข้าไปตะลุยกันในโหมดอาชีพกับนักแข่งมากมาย หรือว่าจะชวนเพื่อนๆมาเล่นแบบแบ่งจอแข่งขันกันก็สามารถรองรับการเล่นได้พร้อมกันถึง สี่ คนได้อีกด้วยค่ะสำหรับเกมนี้ก็มีกำหนดวางจำหน่ายในวันที่ หก พฤศจิกายนในปี สองพันยี่สิบ บนเครื่องเล่น PlayStation สี่ PlayStation ห้า Xbox Series X Xbox One และก็บน พี ซี สามารถไปติดตามใน Steam ได้เลยค่ะ อันดับที่ หก Sakuna of Rice and Ruin ใครที่ชอบเกมออกผจญภัยเชิญทางนี้กันได้เลยค่ะ เกมนี้จะพาผู้เล่นออกผจญภัยพร้อมมาใช้ชีวิตภายในโลกที่รายล้อมไปด้วยเหล่าปีศาจ กับเกมแนวแอคชั่นผสม อาร์ พี จี ที่ได้มีการหยิบโน่นหยิบนี่มาผสมรวมกัน รวมไปถึงเกมปลูกผักจำลองการเกษตรกรรมมาทำได้อย่างน่าสนใจดี โดยเกมนี้ทางผู้เล่นจะมารับบทเป็น Sakuna เทพธิดาแห่งการเก็บเกี่ยว และเธอคนนี้ถูกเนรเทศมายังเกาะอันตรายที่ห้อมล้อมไปด้วยเหล่าปีศาจร้าย ทาง Sakuna ก็มีอาวุธอุปกรณ์ทางการเกษตรสารพัดนึก บวกกับผ้าวิเศษที่สามารถต่อสู้กับเหล่าศัตรูมากหน้าหลายตาได้ รวมไปถึงการต่อสู้กับบอสตามแต่ละด่าน ที่จะมีไอเทมเจ๋งๆ drop มาให้ทางเราได้เก็บเกี่ยวไปใช้งานกันและเธอคนนี้ต้องมาใช้ชีวิตภายในดินแดนแห่งนี้ด้วยการสร้างบ้านเรือน ทำการรวบรวมไอเทมมา craft เป็นสิ่งของเครื่องใช้ เพื่อเอาชีวิตรอดในแต่ละวัน ทำการปลูกผักทำฟาร์ม ที่เราจะได้มาทำการตั้งแต่เริ่มต้นถางหญ้า พรวนดิน หว่านเมล็ด และรอการเก็บเกี่ยวผลผลิตตามฤดูกาล หรือจะทำการสลับเปลี่ยนการดำรงชีวิต ถ้าเกิดว่าผลผลิตยังไม่งอกเงยก็สามารถไปตะลุย dungeon ต่อสู้กับปีศาจฆ่าเวลากันได้ค่ะสำหรับเกมนี้ก็มีกำหนดวางจำหน่ายในวันที่ สิบ พฤศจิกายนในปี สองพันยี่สิบ บนเครื่องเล่น พี ซี PlayStation สี่ และก็ Nintendo Switch ค่ะ อันดับที่ ห้า Godfall เกมสไตล์แอคชั่น อาร์ พี จี ที่มาพร้อมกับงานภาพอันสวยงาม แถมเกมนี้ก็ยังมีประกาศเปิดตัวจ่อลงให้กับเครื่องเล่น PlayStation ห้า และสาวกเกม พี ซี ได้มาสัมผัสกันค่ะ เกมนี้ได้มีการโชว์ความเป็นแฟนตาซีบวกกับการนำเสนอเรื่องราวในมุมมองบุคคลที่ สาม ที่ทางผู้เล่นจะมาเป็นนักรบคนสุดท้ายของกลุ่มอัศวินวาโรเรียน ซึ่งเป็นกลุ่มอัศวินภาคีเทพนักรบที่จะสามารถสวมใส่ชุดเกราะในตำนาน สิบสอง ราศี เพื่อออกเดินทางไปเผชิญหน้าต่อสู้กับเหล่าศัตรูอันชั่วร้าย พร้อมตามหาสาเหตุของเรื่องราวการล่มสลายทั้งปวง โดยมีเทพเจ้าผู้ทรงอำนาจอยู่เบื้องหลังอีกทั้งตัวละครภายในเกมนี้ก็สามารถทำการอัพเลเวลในการเรียนรู้ทักษะ skill ที่ใช้ต่อสู้ในรูปแบบใหม่ๆ และยังมีชุดสวมใส่อันแตกต่างกันขึ้นอยู่กับว่าทางผู้เล่นจะเล่นสายคลาสไหนนั่นเองค่ะสำหรับเกมนี้ก็ได้มีการชูโรงในส่วนของเนื้อเรื่องได้อย่างน่าสนใจดี และก็ยังมีโหมดการต่อสู้กับเหล่าศัตรูในระดับที่ยากขึ้นอย่าง Tower of Trial เพื่อให้ทางผู้เล่นได้มาคว้ารางวัลอันสุดท้าทายกันในโหมดนี้แถมตัวเกมยังรองรับการเล่นแบบ co-op ที่สามารถชวนเพื่อนๆมาเล่นด้วยกันได้ถึง สาม คนอีกด้วยค่ะ สำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่สนใจก็สามารถหาซื้อมาเล่นได้กันบนเครื่องเล่น พี ซี และ PlayStation ห้า ตัวเกมนี้จะมีกำหนดวางจำหน่ายในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนในปี สองพันยี่สิบ นี้ค่ะ อันดับที่ สี่ Hyrule Warrior Age of Calamity สำหรับใครที่เป็นสาวกเกม The Legend of Zelda ต้องมาติดตามกันต่อกับเกมสไตล์มูโซฟันแหลกสาด skill ใส่เหล่าศัตรูนับร้อย ตามสไตล์เกมของ Tecmo Koei ที่ได้มีการหยิบเอาเรื่องราวช่วง หนึ่งร้อย ปีก่อนเหตุการณ์เกม The Legend of Zelda Breath of the Wild มาสานต่อความมันภายในเกมนี้กันค่ะ โดยตัวเกมก็ได้เล่าเรื่องราวในช่วงสงครามของพระเอกหนุ่มลิงค์ซึ่งเป็นทหารองครักษ์ขององค์หญิงเซลดาที่ต้องออกผจญภัยไปต่อสู้กับมารร้ายตามสถานที่ต่างๆ ซึ่งมีเมืองอันสุดคุ้นตาอย่างไฮรูเป็นฉากหลังของเกม และเกมนี้ก็มีเหล่าตัวละครจากเกม The Legend of Zelda มาให้เลือกเล่นกันมากมายเลยค่ะ พวกเขามาพร้อมกับทักษะ skill ที่แตกต่างกัน และทางผู้เล่นสามารถวางแผนกลยุทธ์เพื่อกำจัดเหล่าศัตรูจาก skill ทักษะและสิ่งแวดล้อมภายในฉากกันได้ แถมเกมนี้ยังมีเนื้อเรื่องหลักให้เราได้เสพกัน มีภารกิจย่อยให้ผู้เล่นได้ทำ เพื่อเก็บทรัพยากรต่างๆ มาพัฒนาตัวละครของเราได้อีกด้วยค่ะ อีกทั้งเกมนี้ก็ยังรองรับระบบ co-op ที่สามารถชวนเพื่อนๆมาร่วมสนุกได้กันอีกด้วย โดยเกมนี้ก็มีกำหนดวางจำหน่ายในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนในปี สองพันยี่สิบ บนเครื่องเล่น Nintendo Switch ค่ะ อันดับที่ สาม Marvel Spider-Man Miles Morales ในเดือนนี้ก็ยังมีอีกหนึ่งเกมที่แฟนซูเปอร์ฮีโร่ของ Marvel ต้องรู้สึกว้าวกัน ที่จัดว่าเป็นหนึ่งในเกมสุด Exclusive บนเครื่องเล่น PlayStation ห้า ที่น่าติดตามเลยค่ะ โดยตัวเกมนี้จะเป็นการดำเนินเรื่องราวในมุมมองของหนุ่ม Miles Morales ที่เขาได้ค้นพบพลังใหม่ ซึ่งแตกต่างไปจากปีเตอร์ปาร์เกอร์หรือว่าสไปเดอร์แมนคนแรกที่มาเป็นที่ปรึกษาของเขา และเรื่องราวจะกล่าวถึงช่วงหนึ่งปีหลังจากเหตุการณ์ของ Marvel Spider-Man จากเกมภาคแรก ซึ่งตัวเกมนี้ได้มีการปรับปรุงใหม่จากตัวเกมในเวอร์ชันแรก ยังไม่พอนะคะ เกมนี้ก็ยังขนเอาวายร้ายหน้าใหม่ๆ มาสมทบความสนุกให้ทางผู้เล่นได้อินไปกับเรื่องราวกันอีกด้วยค่ะแถมทางผู้พัฒนายังเผยมาอีกนะคะว่าจะมีการพัฒนาเกมเพื่อรองรับลูกเล่นฟีเจอร์ต่างๆบนเครื่องเล่น PlayStation ห้า ให้ผู้เล่นได้สัมผัสนวัตกรรมที่แปลกใหม่ขึ้นกว่าเดิม ซึ่งทาง Sony ได้มีการออกมากล่าวว่าเกมนี้ไม่ใช่เกมภาคใหม่อย่างเต็มตัว แต่จากที่ดูแล้วส่วนนี้อาจจะเป็นการนำส่วนเสริมของเกม หรือว่าเป็นเนื้อหาเสริมแยกที่ดูคล้ายกับเกม Uncharted The Lost Legacy สำหรับเกมนี้ก็มีกำหนดวางจำหน่ายในช่วงวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนในปี สองพันยี่สิบ บนเครื่องเล่น PlayStation ห้า ค่ะ อันดับที่ สอง Assassin's Creed Valhalla สำหรับเกมนี้จะพาคุณผู้ชมทุกท่านย้อนกลับไปในยุคแห่งไวกิ้ง ที่ซีรีส์เกม Assassin's Creed ได้มีการหยิบมาสานต่อตำนานเกมนักฆ่าย้อนอดีตกันต่อ โดยเกมนี้ทางผู้เล่นจะได้มาสวมบทบาทเป็นนักรบไวกิ้งผู้เกรี้ยวกราดมากฝีมืออันมีชื่อว่าไอวอร์เราจะได้ออกเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆ และค้นหาเรื่องราวที่ยังคลุมเครือในโลกยุคมืดของดินแดนอังกฤษ และเกมนี้เราจะต้องมาบุกโจมตีเหล่าศัตรู พัฒนาตนเองและทำการสร้างอำนาจทางการเมืองเพื่อหาหนทางไปสู่สวงสวรรค์ซึ่งเป็นดินแดนแห่งวาฮัลลาของเหล่าทวยเทพนั่นเองค่ะอีกทั้งเกมนี้ยังได้ใช้การตัดสินใจของผู้เล่นเป็นหลักในด้านยุทธวิธีการรบ การสร้างพันธมิตร รวมไปถึงบทสนทนากับ เอ็น พี ซี เพื่อสานต่อเรื่องราวในแบบฉบับของทางผู้เล่นเองค่ะ สำหรับเกมในภาคนี้ก็ยังแตกต่างไปจากเกมภาคก่อนๆ คือทางผู้เล่นนั้นจะได้ออกเดินทางโดยมีจุดศูนย์กลางอยู่ที่ชุมชนของชาวไวกิ้งที่ผู้เล่นต้องเป็นคนสร้างขึ้นมาเอง ส่วนนี้เราสามารถสร้างสิ่งปลูกสร้าง โรงงานต่างๆเพื่ออัปเกรดตัวละครของเราได้ และยังมีระบบอีกมากมายที่เสริมเข้ามาให้ทางเราได้สนุกกันเพิ่มเติมอีกด้วยค่ะสำหรับเกมนี้ก็มีกำหนดวางจำหน่ายในวันที่ สิบ พฤศจิกายนในปี สองพันยี่สิบ บนเครื่องเล่น PlayStation สี่ PlayStation ห้า Xbox Series X Xbox One และบน พี ซี ก็สามารถไปติดตามได้ใน Steam เลยค่ะ อันดับที่ หนึ่ง Call of Duty Black Ops Cold War หลังจากที่ตัวเกมได้รับกระแสการตอบรับที่ดีใน Call of Duty Modern Warfare และ Call of Duty Warzone กันไปแล้ว คราวนี้ทาง Activision ก็ไม่หยุดยั้งพร้อมปล่อยซีรีส์เกมภาคใหม่ออกมาให้สาวกได้มันกันอีกละลอก อย่างเกม Call of Duty Black Ops Cold War เกมแนว Action Shooting ในสไตล์ เอฟ พี เอส ที่ผู้เล่นจะได้มาเดินหน้ายิงกำจัดเหล่าศัตรูในช่วงยุคสงครามเย็น ท่ามกลางความตึงเครียดกับสถานการณ์การเมืองหลังสงครามโลกครั้งที่สองโดยทางผู้เล่นจะมาพบกับตัวละครเอกทั้ง สาม ตัวอย่างจ่าแฟรงค์วูด อเล็กซ์เมสัน และเจ้าหน้าที่ฮัดสัน หน่วยลับเสี่ยงตายที่ได้รับมอบหมายให้มาทำภารกิจลับสืบหาเบาะแสของบ่อนทำลายชาติที่แทรกซึมอยู่ทั่วทุกมุมโลกค่ะ โดยเกมนี้ก็มีเนื้อเรื่องที่รังสรรค์มาอย่างเข้มข้นให้ทางผู้เล่นได้อินตาม มาพร้อมกับเหล่าตัวละครใหม่ และก็ยังมีอาวุธยุทโธปกรณ์ในช่วงยุคสงครามเย็นมาให้เลือกใช้กันมากมาย บวกกับโหมด multiplayer อันสุดมัน ซึ่งในโหมดนี้ก็มีการรองรับการเล่นแบบข้ามแพลตฟอร์มกันได้ แถมยังมีโหมดการเล่นสุดคลาสสิกหลายแบบ รวมไปถึงโหมดซอมบี้ที่สามารถเล่น co-op ได้ถึง สี่ คนมีติดเกมไว้ให้แฟนๆได้เล่นกันอีกด้วยค่ะโดยเกมนี้ก็มีกำหนดวางจำหน่ายในช่วงวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนในปี สองพันยี่สิบ บนเครื่องเล่น พี ซี PlayStation สี่ PlayStation ห้า Xbox One และก็ Xbox Series X ค่ะสำหรับในวันนี้อิงได้มาแนะนำเกมใหม่น่าเล่นประจำเดือนพฤศจิกายนทั้งหมด สิบ เกมกันไปแล้ว มีเกมไหนที่คุณผู้ชมทุกท่านรอคอย หรือว่าโดนใจก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยค่ะ หากว่าใครที่ชอบในคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ได้เลยจะได้มาดูคลิปมาใหม่กัน ในวันนี้ทางอิงต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ